คุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนครับพี่
อยู่นู่น
ได้ครับเลย
อยู่หน้าเวทีด้วยเห็นไหม
คุณพ่อครับแม่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยอ ดครูของเราในวันนี้นะครับ คุณพ่อสมศักดิ์คุณแม่วงเดือนสมบูรณ์นั่นเองครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
นี่คือยอดครูของพี่เอไชยามิตรชัย
ใช่ครับ
พี่เอครับทำไมถึงเป็นยอดครูของพี่เอครับ
ก็ทั้งสองท่านเนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ด้วยเนี่ยก็ยังเป็นครูที่สอนวิชาลิเกให้สอนทุกสิ่งทุกอย่างครับที่เป็นไชยามิตรชัยมาได้ก็เพราะว่าสองท่านนี่แหละครับ คุณพ่อนี่ก็จะเขียนกลอนลิเก
ครับ
เขียนกลอนแต่งกลอนแต่งเพลง ต่างๆนานาส่วนคุณแม่เนี่ยก็จะประสิทธิ์ประสาทวิชาท่ารำ
คุณพ่อคุณแม่ครับผมถามนิดนึงครับ ตอนเด็กๆเนี่ยนะครับที่สอนพี่เอเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยมีความต่างกับสอนเด็กคนอื่นไหมครับเพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นทั้งลูกและก็เป็นทั้งลูกศิษย์ด้วย
แต่ว่ายาก ก็ไม่ยาก เพราะว่าการสอนเราก็ต้องมี เทคนิคการสอน คือพอเริ่มหัดเราก็จะให้โอวาทเขาว่า เวลาหัดลิเกเนี่ย เราไม่มีพ่อไม่มีลูก เหลือแต่ครูกับศิษย์
อืม ครับ
ผิดก็ตี แม้แต่ลูกศิษย์ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ก็จะบอกเขาว่าพ่อเอามาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆหัดตั้งแต่เล็กๆพ่อรักเหมือนลูกนะลูกแต่เวลาหัดลิเกก็เหมือนกับเอนะ
ฮะ
ไม่มีพ่อไม่มีลูกมีแต่ครูกับศิษย์ เป็นครูเนี่ย
ครับ
ถ้าเราเก็บไว้เราก็แก่ถ้าเราให้มันก็เป็นทาน เขาได้มีสติปัญญาคิดตรงนี้
ครับ
จึงได้เป็นครูลิเก
โอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆเลยนะครับแต่ทีนี้ผมได้ยินมาว่าตอนเด็กๆเนี่ย ยอดครูของเราทั้งสองท่านส่งยอดคนของผมเนี่ยไปที่วัดสระแก้ว
สระแก้ว
ใช่ไหมฮะที่ป่าโมกที่อ่างทอง
อำเภอป่าโมกครับ ครับ
ยังไงครับทำไมตอนนั้นต้องส่งพี่เอไปครับ
เพราะที่นั่นเขา มีการแสดงลิเกอยู่แล้วมีโขนสดเพราะว่าหลวงพ่อฉบับ
ครับ
ท่านเป็นผู้ที่รักศิลป์และศาสตร์แบบนี้
ครับ
ได้เรียนหนังสือด้วยคนเราเนี่ยถ้าอยู่ในสภาวะที่ ลำบาก
ครับ
ความบากบั่นจะดีกว่า
ตอนนี้ใกล้เวลาแล้วเดี๋ยวพี่เอต้องไปเตรียมตัว
แต่งหน้า
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยกับคุณพ่อคุณแม่ต่ออีกนิดนึง
ได้ครับพ่ออย่าเผาเยอะนะ <laughs> กลัวคุณครูจะเผาลูกศิษย์เยอะ
ได้ครับผมงั้นเดี๋ยวให้พี่เอไปเตรียมตัวครับผมขอบคุณมากๆครับพี่เอครับ เอาละครับตอนนี้พี่เอไปแล้วนะฮะผมเหลือแต่ยอดครูของเราทั้งคู่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ พี่เอตอนเด็กๆเป็นไงครับดื้อไหมแล้วก็ตั้งใจเรียนกับคุณพ่อคุณแม่มากน้อยแค่ไหนครับ
เป็นเด็กที่ดีมากและเป็นเด็กที่กตัญญูรู้คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไงเขาไม่มี
เขาจะได้ยินแม่บ่นว่าเด็กคนอื่นอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบไม่สร้างความหนักใจให้กับพ่อแม่
เขาไม่ทำให้พ่อแม่น้ำตาตกแน่นอนความที่เขาเป็นเด็กดีเขาควรจะได้รับสิ่งที่ตอบแทนดีๆ
และเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็จะมีคอนเสิร์ตของพี่เอ ไชยา มิตรชัยบนเวทีแห่งนี้ด้วยครับเดี๋ยวเรารอติดตามชมกันเลยดีกว่า
ครับ
ขอบคุณมากครับคุณพ่อคุณแม่ครับยอดครูของเราในวันนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ